รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line @nattaauto
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต้นณัฎฐาออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับรถครอบครัวอีกแล้วค่ะ เป็น Toyota Fortuner นะคะ 2.4V ขับ 4 ค่ะ ปี 2019 สภาพสวยๆ สีขาวนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ คันนี้body สวยๆ เลย ยังไงนะคะสำหรับใครที่กำลังหาอยู่นะ อยากได้ Fortuner สักหนึ่งคันปีใหม่ๆนะคะ รถมือเดียว แนะนำคันนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ตามอ้อยมาดูรีวิวกันเลยนะคะ มากันที่ด้านหน้าเลยค่ะ ตัวโคมไฟหน้านะคะ แบบ beam LED ค่ะ ไฟ daytime นะคะ เป็นไฟที่เป็นดวงเล็กๆ แบบนี้เลยค่ะ 5 ดวงนะ เวลาที่รถขับเคลื่อนตอนกลางวันนะคะ สวยงามแล้วก็ดูโดดเด่นมากๆค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ตัวกันชนหน้าค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่ครอบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบ 3 ชั้นค่ะ สีบรอนซ์เงินค่ะ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าที่มีขนาดใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ คันนี้นะคะ สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นสีขาวนะคะ ไม่มีรอยตำหนิเลยค่ะ เพื่อนๆด้านข้างก็สีเต็มนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ มีการติดตั้งในส่วนของตัวคิ้วสีดำๆแบบนี้ค่ะ ที่มันเป็นเหมือนแบบชุดแต่งเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็มีรอบคันเลยค่ะเพื่อนๆล้อแม็กนะคะ จะเป็นลาย two-tone เลยค่ะ เป็นแม็กอัลลอยขอบ 18 นะคะ ด้านข้างนะคะ มีการติดตั้งในส่วนของตัวบันไดเสริมข้างมาให้ด้วยนะคะ เพื่อการขึ้นลงที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะฝาครอบกระจกนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยนะคิ้วกันสาดก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ rack หลังคาคือทุกอย่างคันนี้คือครบทุกอย่างเลยนะ กุญแจหลักกุญแจสำรองนะคะ มีให้ 2 ดอกแบบนี้เลยค่ะ ใช้งานแล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ ใช้งานได้เหมือนกันเลยเป็นรีโมททั้ง 2 ดอกเลยนะคะ เวลาเปิดประตูก็จะมีปุ่มกดล็อกและปลดล็อกจากมือจับประตูแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ มาดูกันที่ด้านในกันเลยนะด้านในนะคะ แผงข้างเป็นหนังสีน้ำตาลนะคะ สะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ ตรงนี้นะคะ เจ้าของเดิมมีการติดตั้งในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ เพื่อกันรอยขีดขูดกันรอยเล็บอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ โครงสร้างนะคะนี่เลยค่ะเพื่อนๆ โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆเห็นขอบยางตรงนี้ไหมคะ คืออ้อยอะถามเจ้าของเดิมว่าเฮ้ยเพราะอะไรถึงติดขอบยาง คือมันใช้ประโยชน์ได้2อย่างค่ะ คือการเปิดประตูกระแทกนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งคือเก็บเสียงค่ะ เสียงด้านนอกเนี่ยจะไม่ได้เข้าไปในตัวรถมากนะคะ มาต่อกันที่ประตูบานต่อไปนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดค่ะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมอาร์คเดิมจากโรงงานนะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกลบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะเพื่อนๆ ด้านหลังสุดเลยนะคะ นี่เลยค่ะชุดแต่งนะคะ มีการติดตั้งในส่วนของตัวคิ้วมาเรียบร้อยแล้ว ระบบความปลอดภัยด้านหลังนะคะ ได้มาคือเซ็นเซอร์หลังมาพร้อมกับกล้องมองหลังค่ะ ได้ทั้งเสียงเตือนแล้วก็ภาพชัดเจนมากๆค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ฝาท้ายนะคะจะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าค่ะ กด1ทีนะคะ สามารถเปิดให้เองแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานสะดวกสบายมากๆค่ะ Fortuner นะคะจะเป็นรถที่เป็นแบบ7ที่นั่งนะคะ ก็จะมีแถวที่3เสริมขึ้นมาด้วย ถ้าในกรณีที่เราไม่ได้ใช้งานนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ พับเก็บได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เก็บของวางของได้เยอะมากๆค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวสักหลาดตรงนี้นะคะ ยังไม่มีขุยผ้านะคะ ไม่มีขาดเลยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆค่ะ โครงสร้างด้านหลังนะคะน็อตเดิมนะคะ ไม่ไขไม่แกะนะคะ การันตีน็อตเดิมนะ เวลาปิดฝาท้ายก็ปิดง่ายมากๆค่ะ กดหนึ่งที่ฝาท้ายก็ปิดให้เองอัตโนมัติแล้วค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะคะสำหรับบ้านไหนที่อยากได้ Fortuner เนาะปีใหม่ๆ ราคารถมือสองนะคะ ราคามือสองปีใหม่ๆ สภาพใหม่ๆ คันนี้แนะนำเลยค่ะ น้ำมันนะคะจะอยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารค่ะรองรับน้ำมันนะคะ เป็นน้ำมันดีเซลค่ะ ประตูบานต่อไปเลยนะคะ นี่เลยค่ะ แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างนะคะ โครงสร้างด้านหลังค่ะ นี่เลยค่ะ เห็นอาร์คชัดๆนะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกลบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิม body เดิมค่ะ ประตูนะคะ smart keyless นะคะ จะสัมผัสได้ทั้งหมด 3 ปุ่มเลยค่ะ ฝั่งคนขับฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝาท้ายนะคะ แผงข้างค่ะต่อไปเลยสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเช่นกันค่ะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ โครงสร้างสุดท้ายแล้ว โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกลบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงาน body เดิมเดิมสวยๆสีเดิมจากโรงงานทั้งคันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันนะคะ เรามาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีดีเซลค่ะ เครื่องยนต์สะอาดสะอาดเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ ประวัติการเช็คระยะศูนย์บริการโตโยต้าครบทุกระยะเลยค่ะ ตั้งแต่ออกห้างป้ายแดงนะคะ เจ้าของใหม่สามารถเอาไป service และดูแลต่อได้เลยนะคะ ห้องเครื่องสะอาดสะอาดเลยนะคะ ไม่มีการรั่วซึมจากการใช้งานที่หนักนะคะ โครงสร้างค่ะ ฝากระโปรงโครงสร้างเดิมนะคะ มีการเปลี่ยนตัวค้ำฝากระโปรงมาจากเดิมเนี่ยจะต้องยกขึ้นแล้วก็เอาไม้ค้ำใช่ไหมคะ อันนี้คือเปลี่ยนเป็นแบบโช้คมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหน้าโครงสร้างเดิมทุกอย่าง body เดิมรถสวยมากๆค่ะสำหรับใครที่หาอยู่รับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อภายในตัวรถกันนะคะ มากันที่ภายในตัวรถกันเลยนะคะ ภายในดีไซน์เป็นหนังสีน้ำตาลทั้งคันเลยค่ะ ตัดกับลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ สภาพภายในบอกเลยว่ากริบมาก สะอาดมากใหม่มากๆค่ะ เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลมาดีมากๆเลยนะคะ เบาะคนขับนะคะ แล้วก็เบาะคนนั่งเนี่ยได้ในส่วนของตัวเบาะที่ปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะคะ ถือว่าสะดวกสบายในการใช้งานมากๆค่ะ ตัวคอนโซลนะคะลื่นเลยค่ะ ไม่มีแบบว่าขรุขระไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ด้านหน้าจอวิทยุนะคะ จะเป็นหน้าจอที่เป็นหน้าจอแบบ touch screen นะคะ แสดงผลนะคะ ตัวกล้องมองหลังนะคะ แล้วก็ map navigator วิทยุทุกอย่างเลยนะคะ ก็คือ touch screen ใช้งานง่าย หน้าจอมีขนาดใหญ่ แล้วก็มองถนัดชัดเจนมากๆค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นระบบของแอร์ค่ะ ก็แอร์แยกอุณหภูมิอิสระ2ฝั่งซ้ายขวานะคะ สามารถปรับแอร์ auto ได้ด้วยนะคะ ล่างสุดเลยช่องเสียบ USB หูมีให้เยอะมากๆค่ะ มีช่องเสียบ USB ช่องเสียบ AUX นะคะ ที่ชาร์จไฟในรถนะ แล้วก็ที่เสียบกล้องหน้ารถนะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นสวิตช์ปรับนะคะสำหรับเกียร์ 4 นะ ใครที่ต้องการใช้งานก็คือปรับจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆค่ะ เกียร์นะคะได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ แล้วก็พนักเท้าแขนที่เก็บของคือทุกอย่างใหม่มากๆเลย ไม่มีรอยไม่มีตำหนิเลยนะคะ มาที่ด้านหน้าพวงมาลัยของอ้อยนะ พวงมาลัยฝั่งซ้ายนะคะ จะเป็นระบบควบคุมเครื่องเสียงวิทยุทั้งหมดเลยค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดปรับโหมดนะคะ ฝั่งขวาตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวปรับหน้าจอตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังพวงมาลัยค่ะ จะเป็นระบบ Cruise Control นะคะ เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ มีเกียร์ Paddle Shift มาให้ด้วยนะคะสำหรับปรับเปลี่ยนเกียร์เองที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ หลังสุดเลยระบบปัดน้ำฝนค่ะ ฝั่งขวาจะเป็นระบบไฟทั้งหมดเลยนะคะ ระบบสตาร์ทของคันนี้นะคะ จะเป็นระบบแบบ push start นะคะ สามารถเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลยค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 71,991 ค่ะ ลูกค้าเข้าเช็คประวัติศูนย์ล่าสุดที่ไมล์ที่ 70,000 กิโลนะคะคันที่เอาไปก็คือสามารถใช้งานต่อได้เลย ก็อีกสักประมาณครบอีก10,000โลก็ค่อยเข้า service ต่อนะคะ มาที่ขวาสุดของไอ้ตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมนะคะ ตัว central lock แล้วก็กระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ ทุกอย่างคือครบหมดเลยแล้วได้ที่สำคัญค่ะได้กระจกออโต้ทั้งหมด 4 บานเลยนะคะ ด้านหลังสุดค่ะ ไปต่อกันที่ด้านหลังเลยนะเบาะหลังนะคะ สภาพสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดบอกเลยว่าคันนี้นะคะ สภาพสมบูรณ์ perfect มากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไอ้จะลงไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูอ้อยรีวิวกันแบบรอบๆคันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ้อยอยู่กับเจ้า Toyota Fortuner ปี 2019 2.4 ขับ 4 ค่ะ สีขาวเลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ใครที่กำลังหาอยู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้รถสวย บอดี้เดิมทั้งคัน สีบางเดิมทั้งคันเลยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ โปรโมชั่นดีๆ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เรายังมีดอกเบี้ยค่ะ 2.79% นานสูงสุดถึง 5 ปีค่ะ หรืออยากผ่อนสบายๆค่ะ สามารถผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ 84 เดือนกันเลยนะคะ อยากได้รถแล้วโทรหาอ้อยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 062 ค่ะ 564 6455 นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ @nattaauto ค่ะ ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยค่ะ ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ รีวิวกลางสายฝนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com